แต่สำหรับเรื่องของสัดส่วนประชากรก็น่าสนใจอะคุณเทพชัย เพราะว่ามีรายงานว่าครั้งนี้สัดส่วนประชากรผิวขาวในสหรัฐ ถือว่าสัดส่วนน้อยลงมากที่สุด และอาจจะส่งผลสำคัญต่อผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐด้วยนะคะ ในขณะที่คนไทยในสหรัฐก็มีเสียงสะท้อนต่อการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วย ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ท่ามกลางการเลือกตั้งสหรัฐที่งวดขึ้นเรื่อยๆ สื่อบรรยายว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและความกระตือรือร้น กับการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ทำให้รูปแบบการเลือกตั้งต้องเปลี่ยนไปสู่การลงคะแนนผ่านไปรษณีย์และการเลือกตั้งล่วงหน้าจำนวนมาก ล่าสุดมีข้อมูลว่าชาวอเมริกันกว่า 80 ล้านคนได้ลงคะแนนเลือกตั้งแล้ว การเลือกตั้งครั้งนี้ยังนับว่าเป็นครั้งแรกที่สัดส่วนชาวอเมริกันผิวขาวลดน้อยลงที่สุดในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา แม้สัดส่วนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเชื้อสายเอเชียไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก แต่หลายคนเห็นตรงกันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะกำหนดอนาคตสหรัฐ เมืองลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย พื้นที่ฐานเสียงของเดโมแครต นับเป็นพื้นที่ชุมชนคนไทยที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ เจอ รี่ ไรเบิล
Good evening. In this election, healthcare and affordable housing are important issues in Thai American community.
ประธานกลุ่มคนไทยในอเมริกา เลือกไบเดน เล่าให้ฟัง ว่าเขา ย้ายมาสหรัฐพร้อมครอบครัวตั้งแต่อายุ
We encourage everyone, including the Thai American.
9 ขวบ เขามองว่าฝ่ายบริหารของทรัมป์ล้มเหลวในการบริหารจัดการเศรษฐกิจจากโควิด -19 และไม่สามารถปกป้องความฝันของอเมริกันชนที่ทุกคนควรมีโอกาสเท่าเทียม
Because many Thai Americans experience health disparities compared to other Americans. And many Thai Americans work in the service industry and they cannot afford private health insurance. That's why it's so important that we have a public option, a government health insurance option for Americans that struggle economically. So I am proud to support Joe Biden, and those are the reasons why we need to support him and vote for him, because he will start addressing the needs and the real concerns of the Asian American community, which includes Thai Americans.
เจอรี่มองว่าโจไบเดนมีนโยบายชัดเจนในการช่วยเหลือกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากโควิด -19 โดยเฉพาะคนกลุ่มน้อย กลุ่มผู้มีรายได้น้อย และคนในภาคบริการ ขณะเดียวกันมีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่สนับสนุนและลงคะแนนให้โดนัลด์ทรัมป์ สมาชิกกลุ่มไทย Conservative Republican for Trump ระบุว่าสาเหตุที่ลงคะแนนให้ทรัมป์เพราะมองว่าทรัมป์ปกป้องผลประโยชน์ของอเมริกาสามารถรักษากฎหมายและความเป็นระเบียบของสังคมได้ VOA ไทยติดตามเสียงของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเชื้อสายไทยในอเมริกา บางส่วนเคยสนับสนุนเดโมแครตแต่ในครั้งนี้ตัดสินใจลงคะแนนให้ทรัมป์
รัฐบาลทรัมป์ครั้งถัดไปเนี่ยที่พี่เลือกเพราะว่าเรื่องภาษี เรื่องภาษีคือพี่จ่ายกันเยอะมากแล้วก็ หลังจากที่ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยภายในปีแรกเนี่ยภาษีของพี่ลดไปถึง 30%แล้วเนี้ยมันเป็นภาษีสำหรับ small business ไงคะซึ่งแบบพี่มี small business ของตัวเองที่เป็น government contractor ซึ่งอันเนี้ยมันช่วยกันได้เยอะเลยแล้ว พอได้หักภาษีคือเงินที่พี่มีพี่ไปทำอะไรพี่ spend มันก็กลับไปที่ ใช่ไหม economy ใหม่
ขณะที่คนไทยบางส่วนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งตัดสินใจไม่ไปใช้สิทธิ์เพราะมองว่าเป็นเรื่องการเมืองสหรัฐและไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน ไม่ว่าทรัมป์หรือไบเดนจะมานั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ ย่อมส่งผลกระทบต่อนโยบายต่างประเทศของสหรัฐต่ออาเซียนและไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองระหว่างประเทศมองว่าไทยต้องวางบทบาทความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อถ่วงดุลอำนาจท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยากจะคาดเดา ชลันทร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน